บุ๋มปนัดดายกมือไหว้ขอร้องหยุดแชร์รูปเด็ก ทั้งนี้ค่ะทนายเจมส์แล้วก็ทนายรัชพลนะคะ เสียงแตกออกมาเป็นคนละฝั่งค่ะ สรุปว่าคุณหนึ่งจักรวาลเนี่ยเสี่ยงคุกไหม วันนี้นะคะมุกก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสียงแตกออกมาทนายเจมส์พูดเป็นยังไง แล้วก็ทนายรัชพลเนี่ยพูดว่ายังไงบ้างค่ะ จากกรณีของประเด็นร้อนแรงดราม่าในโลกออนไลน์นะคะของคุณหนึ่งจักรวาลกับลูกสาวเนี่ยเมื่อทางคุณหนึ่งจักรวาลค่ะคุณผู้ชมได้มีการแสดงความรักต่อลูกสาวออกสื่อนะคะ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ดราม่าอย่างหนักมากเลยค่ะ ถึงความไม่เหมาะสมในเรื่องราวนี้นะคะคุณผู้ชม ทั้งนี้ค่ะเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้มีพิธีกรชื่อดังอย่างคุณบุ๋มปนัดดานี่แหละ ได้ยกมือไหว้ขอกลางรายการตกมันบันเทิงเลยนะคะ พร้อมกับมีการเผยค่ะว่าไม่อยากให้มีการแชร์รูปเด็ก ไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณบุ๋มกับคุณหนึ่งเนี่ยรู้จักกันนะคะ แต่ไม่ว่าจะเป็นรูปของเด็กคนไหนก็ตาม ถ้าเรามองแล้วรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมอ่ะแล้วก็ไม่ควรที่จะนำเอาภาพของเด็กไปแชร์นะคะแล้วมีการมาเขียนด่าหรืออะไรใดๆนะคะหรือว่ามีการสร้างประเด็นกันต่อ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะอยู่กับน้องไปจนโตค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือน้องเนี่ยคงจะรู้สึกเสียใจที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจากคนที่เขารักที่สุดนะคะ เรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นข่าวประเด็นสังคม หรือว่าเป็นข่าวในวงการบันเทิงก็ตามค่ะ เมื่อดูข่าวต่างๆ เหล่านี้แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอาแต่คอมเมนต์ด่ากันสนุกสนานปากนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยต้องหันกลับไปสอนคนในครอบครัวเราด้วยค่ะว่า แบบไหนคือสิ่งที่ยอมรับได้ แล้วแบบไหนคือสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ การแสดงความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ว่าขอบเขตเนี่ยควรจะอยู่ตรงไหนนะคะ การให้เกียรติคนอื่นแล้วก็ตัวเองเนี่ยคืออะไร ต้องหันมามองแล้วก็สอนกันได้แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่คุณบุ๋มนะคะ ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวดังกล่าวค่ะคุณผู้ชม พร้อมกันนี้นะคะ ทางด้านทนายเจมส์ส่วนของทนายเจมส์ค่ะ ได้มีการออกมาบอกนะคะว่ากรณีของคุณหนึ่งจักรวาลเนี่ยไม่ผิดกฎหมาย แต่ว่า อาจจะมีการกระทำที่ไม่เหมาะสมในมุมของนักกฎหมายเนี่ยทนายเจมส์นิติธรเนี่ยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันมองได้หลายแง่มุมนะคะ ประการแรกเลยคืออาจจะเป็นรูปแบบของการแสดงความรักของครอบครัวเขา อย่างเช่น ถ้าหากว่าพ่อแม่ของคุณหนึ่งเนี่ยแสดงความรักกับคุณหนึ่งอย่างไร มันก็อาจจะเป็นการที่ส่งต่อความรักเช่นนี้ต่อลูกของคุณหนึ่งเช่นกันนะคะ กรณีที่คนมองว่าเข้าข่ายล่วงละเมิดเนี่ยหรือว่าทำอนาจารหรือไม่นั้น ทางทนายเจมส์ค่ะกล่าวว่ามันไม่เข้าข่ายนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวคุณหนึ่งเองไม่ได้มีเจตนา แต่ว่าคงติดที่เรื่องของความเหมาะสมของสังคมไทยมากกว่าค่ะ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนจะมองเรื่องราวนี้นะคะ ซึ่งสังคมไทยอย่างที่เราเห็นใช่ไหมคะ การกอดการแสดงความรักเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาละค่ะ ส่วนในมุมมองของทนายรัชพลศิริสาครค่ะคุณผู้ชม เขาเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเช่นกันนะคะว่าการกระทำลามกกับเด็กเนี่ยเสี่ยงคุก 3 เดือนเสียงแตกออกไปแล้วนะคะ ทนายเจมส์บอกว่าไม่ผิด แต่ทนายรัชพลเนี่ยบอกว่ามันเสี่ยงนะจำคุก 3 เดือนเลย โดยปกติแล้วเนี่ยผู้ปกครองสามารถที่จะเลี้ยงดูเด็ก แล้วก็จับมือจับเนื้อจับเนื้อต้องตัวของเด็กได้ ตามที่สมควรนะคะ แต่สิ่งที่ต้องคำนึงตามกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กในปีพ.ศ. 2546 นี่แหละ มาตรา 25 วงเล็บ 5 นะคะ มันจะมีหลักอยู่ก็คือ ห้ามผู้ปกครองปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะที่เหมือนว่าจะเป็นการเลี้ยงดูโดยไม่ชอบนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ตามมาตรา 26 วงเล็บ 9 ค่ะประกอบกับมาตรา 78 กฎหมายเนี่ยวางหลักไว้ว่า ห้ามผู้ใดกระทำอันมีลักษณะลามกอนาจารกับเด็กหากฝ่าฝืนเนี่ยจะมีโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนหรือว่าปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าเสียงเนี่ยก็แตกออกไปทั้งสองฝ่ายค่ะฝ่ายนึงบอกว่ามันก็ อยู่ที่เจตนาอีกฝั่งนึงก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะมันเป็นเรื่องของกฎหมายนะซึ่งการที่ไปลวนลามจับจุดซ่อนเร้นเนี่ยอาจจะมีการเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายดังกล่าวได้ค่ะนี่ก็เป็นคำพูดของทนายรัชพลศิริสาครนะคะที่มีการออกมา พูดถึงข้อกฎหมายแล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเรียกได้ว่าสองเสียงก็แตกต่างกันออกไปค่ะระหว่างสองทนายนะคะคุณผู้ชมนะคะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้างคะลองคอมเมนต์บอกกันได้นะเผื่อว่าจะมีคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนเนี่ยที่แบบฟังเรื่องราวนี้นะคะแล้วก็แบบเฮ้ยเราเลี้ยงลูกแบบนี้นะแล้วลูกโอเคนะเราเลี้ยงลูกแบบนี้นะลูกก็โอเคนะลองนำไปปรับใช้ในครอบครัวได้เช่นกันนะคะอย่างไรก็ลองมาโพสต์บอกเล่าประสบการณ์จากทางครอบครัวว่าคุณมีวิธีการสอนลูกอย่างไรแล้วก็แนะนำลูกอย่างไรให้คนอื่นเนี่ยได้มีการติดตามได้ด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม